เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเป็นส่วนนะครับ ก็คือในโหมด Sheriff หรือ mod Sheriff เนี่ย เป็น role ที่ สาม เพิ่มมาจากปกติที่ว่าเราจะมีเป็น crewmate กับ impostor ใช่ไหมแต่จะเพิ่มมาอีกหนึ่ง role ก็คือ Sheriff ซึ่ง crewmate จะเหลือแค่ เจ็ด ส่วน impostor ก็ยัง สอง เหมือนเดิม Sheriff เนี่ยเป็น role ที่สามารถฆ่าใครก็ได้ ถ้า Sheriff ฆ่าผิดคนอ่ะ Sheriff จะตายเองไหมถ้า Sheriff ไปฆ่าผู้บริสุทธิ์อ่ะ Sheriff จะตายเอง
อ๋อ
แต่กายยังไม่ได้สวัสดีเปิดคลิปนะกาย
อะไรนะพี่เอก
แล้วคนคนที่โดนฆ่าผิดตายไหม
ไม่ตายคนคือ Sheriff จะตายเองเสมอถ้าฆ่าผู้บริสุทธิ์ดังนั้นคนเป็นคนเป็น Sheriff ต้องระวังเรื่องการฆ่านิดนึงเพราะอาจถ้าสมมติฆ่าผิดตัวใช่ไหมเขาอาจจะ
ฆ่าตัวตาย
ทำให้เกิดความวุ่นวายได้อย่างเช่นว่าอยู่ดีๆไปตายกลางวงชาวบ้านเขาแล้วชาวบ้านก็จะสงสัยกันเอง
แมนแมน
ว่าแบบเชี่ยตายได้ไงเนี่ยอะไรเงี้ย
สติ๊กสามคนเนี่ย
ปกติ
มันน้อยสุดแล้วเนี่ย
นี่น้อยสุดแล้วนะ
ไม่ได้เล่นนาน
เฮ้ยใครตบมืออ่ะ
ผมว่าคนตบมือต้องเป็นอะไรสักอย่าง พี่ฟุกตบมือทำไม
อะไรพี่นำมาสแกนในเกม
เดี๋ยว เดี๋ยวเราพูดเราพูดถึงจังหวะตบมือก่อน
เอาเงี้ยผม
ไม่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 ผมรูดกับพี่เต้
ใช่กายรูดกับผม
ใครตบมือ
พี่ฟุกตบมือครับพี่เอก
พี่ฟุกมาจากไหนเนี่ย
พี่ฟุกตบมือทำไม
บ้าเลยผม
ผมไม่เห็นพี่ฟุกในจอผมโหวตพี่ฟุกเลยเพราะเมื่อกี้ผมยืนชิดกับพี่เต้มากแน่นอน
ซาเล้งคืออะไรอ่ะพี่
Sheriff Sheriff
พี่ไอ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 ชื่อ
ถ้าไม่อยากตายพี่ฟุก skip
วะ
เร็ว
skip skip skip
อันนี้ก่อนพี่พี่ฟุกตอบผมก่อนว่า
เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วเหรอน้องพีอีกแล้วเหรอ
น้องพี
น้องพี
เต้เอาเป็นอย่างนี้เต้พี่สามารถปกป้องเต้ได้ถ้าเต้รู้สึกว่าใครคนนั้นมันไม่ปลอดภัย
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ฟุกตบมือเพราะเหตุนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วแล้วเอาแต่พี่ฟุกอยู่ตรงลูกการ์ดจริงเหรอ
อยู่จริงดิ
เห็นพี่ฟุก
หลอนวะเนี่ย
ฮะ
พี่เต้เห็นพี่ฟุกเหรอเมื่อกี้
อ่าอ่าเห็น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 
เอ้ยเชื่อได้น้ำเสียงเชื่อได้
ได้แต่โหวตไปแล้วไงวัยรุ่นฮัลโหลนั่นไงสาม
รอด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 
พี่ฟุก
ถ้าถ้าพี่ฟุกถ้าพี่ฟุกถ้าพี่ฟุกเป็น Sheriff จริงพี่ฟุก
พี่ฟุกปกป้องผม พี่ฟุกปกป้องผม
พี่
ฟุก
พี่ฟุกปกป้องผมหน่อย พี่ฟุกปกป้องผม หุยรูดบัตรโคตรนาน รูดบัตรนานเกินคุณนาคลาส
เจมเป็นเจมเป็น
กูจะดาวน์โหลดเสร็จไหมเนี่ย
พี่พี่หลุมโดดแต่ผมแต่ผมไม่ได้เป็นหลุมโดด
เจมเป็น
เอาแค่เหรอเจมไปดักคนตรงห้องสแกนอีกแล้วเหรอ
แต่น่าจะเอฟเพราะว่าเอฟไม่พูดเลยเอฟเอฟ
เราจะไม่ดาวน์โหลดเราจะไม่โหวตพี่เราจะ skip แล้วก็เดี๋ยวให้พี่ฟุ๊กพิสูจน์ตัวเองว่าเป็น sheriff จริงไหมด้วยการไปยิงพี่เจมส์
โอเค
ได้อ่ะได้
โอเค
มาเลยมาเลยมาเลยมา
เลยเชื่อผมผมผมสืบมาดีแล้วเจมเป็น
แล้วถ้าเกิด
มั่นใจได้เพราะเป็นพี่
เจมเลย
ผมผมเลยมั่นใจมากว่าเนี่ยคือข้อมูลจริงแล้วดังนั้น
ใช่
เพื่อเพื่อให้ sheriff เราได้ลั่นไกปืนเนี่ย
หมดข้อครหาคุณฟุ๊ก
จับ
คุณฟุ๊กต้องยิง
มา
ยิงเจม
ยิงผมเลย
แล้วถ้าแล้วถ้าเจม
ขวาของโต๊ะนะ
แล้วถ้าเจมไม่ได้เป็นน่ะ
ไม่เป็นไรพี่คือ
เจมไม่น่ามี blade mail
ไม่ถ้าพี่เจมไม่เป็นก็ก็นี่แล้วไงคนคือพี่เจมกับพี่เอกชัวร์แล้ว
ใช่อ่ามา
อ่า
แล้วเราก็เชื่อได้ว่าจานฟุ๊กเป็นคนเหมือนกัน
ใช่
ไม่ต้องเชื่อแล้วตายไปแล้ว ตายไปแล้วตอนนั้นไม่ต้องเชื่อ
แล้วเราจะรู้ได้ไงเราตัดก่อนพี่
ฟุ๊กเรา
ตัดคนใดคนหนึ่ง
ผมอยากให้คุณฟุ๊กได้เห็น cutscene ไง
ใช่
เท่มากนะ
พี่ฟุ๊ก
cutscene cutscene ตอนแบบ
ตอนประหาร
ตอนเออ
ถือว่าผมรับคำสั่งสูงสุดจากนายเอกแล้วกัน
เดี๋ยว
สถานที่
ไม่ตาย
cutscene ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนคุณฟุ๊กลองดู
โต๊ะตบตุ่มเลยสถานที่
เจมส์คุกเข่าลงกับพื้น
ไหน
เข่าคุกเข่า
ผมนั่งแล้วผมนั่งแล้ว
ทุกคนยืนข้างบนไว้ครับจะได้เห็น
ไม่ไม่คือเจมไม่ขัดเลยเว้ยทุกคนคิดอะไร
พี่
มันแปลกปะ
ชัวชัวชัว
เดี๋ยวนะเต้คือเจมไม่
เร็ว
ไม่เป็นไร
จริง
กูดาวอิมพอร์ตมันมาก
ายอย่าไปซนตรงนั้นที่กาย
เอาละเจม
お前はもう死んでいる。何？
อันนี้มันคือเจมฆ่าพี่ฟุ๊กไปเนี่ย
ไม่พี่เจมส์เป็น sheriff แล้วยิงพี่ฟุ๊กที่เป็น impos ตายไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่คิดว่า
ก็ได้ก็ได้คิดยังไงก็ได้ค่าเท่ากัน
ไม่ทันว่ะ
พี่เอกแกล้ง
เจมมี blade mail เหรอไม่บอก
มี
แองว่าพี่ฟุ๊ก
ชิ้นแรกเลย
พี่ฟุ๊กเป็น sheriff จริงแล้วก็เจมกับพี่เอกเป็นคนจริง
ตอนนี้เชื่อได้ว่าพี่ฟุ๊กเป็นคน
อุ้ยแต่เราต้อง
แล้วแล้วพี่เอกก็สแกนแล้วพี่สแกนแล้วพี่สแกนแล้ว
พี่ฟุ๊กขอบคุณมากครับกับการเสียสละ
พี่เจมส์เจมส์ก็สแกนไปแล้วเหมือนกันตะกี้นี้
ใช่
เมื่อกี้ก็คือการสแกนของพี่เจมส์
ส่วนพี่ฟุ๊กที่ตายไปแล้วก็อย่าเพิ่งน้อยใจพี่สแกนแล้วเหมือนกันพี่ฟุ๊ก
พี่ฟุ๊กขอบคุณมากที่พี่เสียสละปกป้องพวกเรา
ขอบคุณมากพี่ที่จะเป็น guardian of village ของ
บอกเลยว่าในหน้าที่มีเกียรติและศักดิ์ศรี
อันนี้คือแบบได้เหรียญ
เชื่อผมผมผมสืบมาดีแล้วเจมเป็น
แล้วถ้าเกิด
มั่นใจได้เพราะเป็นพี่เอกเลยผมผมเลยมั่นใจมากว่าเนี่ยคือข้อมูลจริงแล้วดังนั้น
ใช่
เพื่อเพื่อให้ sheriff เราได้ลั่นไกปืนเนี่ย
หมดข้อครหาคุณฟุ๊ก
จับ
คุณฟุ๊กต้องยิง
มา
ยิงเจมมายิงเจมโอ้
เอาละเจม
งั้นลงพีเอฟแล้วกัน
ถือถือว่าเป็นการให้เกียรติจานฟุก
แล้วก็แบตเตอรี่
เราโหวตพี่เจมออกตามไปเลยไหม
ไม่ไม่ไม่ทำไมถึงโหวตพี่เจมส์
เฮ้ยแต่ว่าต้นเกมน้องพี่บอกว่าน้องพี่เป็น sheriff เนี่ย
เออว่ะ
ผมไม่ได้
ทำไมรู้สึกผมไม่ได้รับเกียรติเลยวะ
น้องพีพูดว่าชื่อสีเหลืองอ่ะ
ไม่ผมถามผมสงสัยว่า sheriff มันเป็นชื่อสีเหลืองหรือเปล่า
ไม่
อะไรหรือเป็นสีขาว
sheriff ต้องมีกากบาทที่หน้าแบบ
ตายในหน้า
โอเคเดี๋ยวเราสรุปกันก่อนจะมีพี่เจมส์พี่พี่เอกแล้วก็พี่ฟุ๊กที่เป็นคนดีแน่นอน
แล้วก็พี่เอฟแล้วก็พี่เอฟด้วยแล้วก็พี่เอฟ
นี่ผมโคตรมั่นใจเลยว่าเป็นคนดี
มีพี่เอกพี่ฟุ๊กพี่เจมส์พี่เอฟเป็นคนดี
ใช่ใช่ใช่เอฟมันไหนนะ
เออชื่อเอฟมันไหนวะ
ผมดาวน์โหลด
งั้นใส่ชื่อผมไปด้วยใส่ชื่อผม
เดี๋ยวเอฟ
น้องน้องกายกับพี่เต้ก็เป็นคนดีนะ
ครับพี่
ไม่ต้องตบละโต๊ะให้กูทำ quest เถอะ
ผมว่าเอฟไม่ใช่เพราะว่าสไตล์การเล่นของเอฟอ่ะมันจะคิวแบบดุดัน หรือมันจะเปลี่ยนสไตล์วะ คือเจอใครแม่งคิวหมดเลยไอ้นั่นคือเอฟเอ้ย น้องพีแหละชัดเลยน้องพีแน่นอน น้องพีแน่นอนคนนัวไฟ คนนัวไฟคือน้องพี ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องพี เบนเอ็มบอร์เดอร์เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
Fast as fuck boy
คือน้องพี เหมือนมึงได้ยิน กู
ไม่นะ
เหมือนมึงได้ยินกูอ่ะเชี่ยกูเปิดมาอยู่ปะเนี่ย
แต่ว่าตอนนั้นอ่ะที่เดินสวนกับเต้แล้วก็มีพี่ลี่เดินตามแบบ
ไม่ไม่พี่ลี่พี่มาจากไหนเนี่ยไอไอห้อง
มาจากห้องไฟจากจากห้องไฟไปที่จิ้วจิ้วแต่ว่าไม่เจอศพนะไม่เจอแพทด้วยนะ
เจอแพทก็แย่แล้วแพทอยู่ในห้องไฟ
ตรงพี่ตรงเนวี่พี่มาจากทางไหนอ่ะ
พี่มาจากห้องไฟ
ข้อมูลที่ผมได้มาเมื่อกี้ น้องพีนัวไฟ
ใช่
ผมผมอ่ะผมเหรอนัวพี่
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้น้องพีหรือพี่เต้แต่ยืน
ผมเป็นคนเปิดไฟ
โอเคถ้างั้นต้องเป็นพี่เต้นั่นแหละที่นัวไฟ
กายกูตายไปแล้วใช่
ใช่บริสุทธิ์
กายกายกายมันมีไอ้ไอ้ตอนไอ้ตอนที่คุณฟุ๊กกำลังประหารเจมอ่ะ กายกายดูเหมือนเดินมาปาดปาดปาด
เออว่ะ
แต่ว่า
จะฆ่าเพื่อเพื่อแบบโบยให้คุณ
ไม่ไม่ไม่ผมแค่ไปเดินเดินกะจะให้พี่ฟุ๊กยิงผมเฉย
ๆพี่ลี่ผมเดินมาขวาล่างพี่ก็มาจากขวาล่างใช่ปะ
ส่วนน้องพีอยู่
ก็เป็นไปได้นะพี่แต่
ผมเห็น
เมื่อกี้
แค่แค่หน้าห้องเนวี่แต่ขวาล่างผมเดินมา
ผมเห็นมีคนอยู่ห้องไฟเยอะมากแต่มีเอฟอะไม่รู้มาทำอะไรในห้องแอดมิน
แอดมินกูไปอัพโหลดแล้วกูก็เดินไปห้องไฟแล้วตอนนั้นก็สวนกับเต้กับพี่
ตอนนี้เราเราตก
แล้วก็
ไอ้ไอ้คนที่
ก็มีเจมส์ยืนอยู่หน้า
น้องพีพูดชื่อน้องพีสุดท้าย
ด้านขวา
เบิร์ด
ก็ดูกล้องไง
อ๋อโอเค
อ่ะแล้วผมบวชพี่เบิร์ดเพราะพี่เอกพูดชื่อสุดท้ายเนี่ย
ไม่ใช่
เดี๋ยว สแกนฮัลโหลใครโหวตอ่ะ
ใครโหวตพี่เอก
ไอ้สองสแกนนั้นเนี่ย
ก็ impos อยากจะไป
คนน่าสงสารอ่ะ
โหวตพี่กายนะเว้ย
เต้สองคนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
น่าสงสารน่ะ
ไว้ใจใครได้บ้าง
คนที่ชอบโหวตพี่เอกแต่ระหว่างเกมอ่ะมันคือ ไอเกมเว้ย เดี๋ยวน้องแคทที่ชอบโหวตมั่วๆซาเล็งซาเล็ง
ใช่กาย
แว่แว่
ศพอยู่ไหนอ่ะ
ศพอยู่ไหนพี่ลี่ พี่ยืนย่ำศพไม่ใช่หรอ
อ้าวมึงก็เป็นเหมือนกูนะมึงพูดแบบเนี้ย เป็นผีเหมือนกันอ่ะต้องผีทั้งกันอ่ะ
พี่ลี่พี่ลี่อย่าโยนขี้ คือผมผมผมเดินมาลากจรวดแล้วผมเห็นว่าพี่ยืนอยู่แล้วมีปุ่ม report
อ้าวแล้วพี่เล่นอย่างนี้กันเหรอ
ด้านขวามันมีสองคนล่าสุดที่พี่เห็นใช่ไหม
ด้านขวามีผมกับแพทด้านขวา
ไม่ใช่แต่ตาที่แล้วอ่ะ
ไออันนั้นผมไม่รู้
ตาที่แล้วอ่ะเห็นสีดำกับสีแดง
อ้าววิลลี่สวัสดี
ครับเออพี่เป็น
พี่ลี่สวัสดี
น้องพีทำไมน้องพีทำแบบนี้
ขออนุญาตโหวต
พี่ลี่อย่ามาโยนขี้ไม่ทุกคน
ไม่น้องพีทำอะไรทำไมทำไมต้องกดโหวตด้วย
เป็นคู่
พี่เหยียบศพใช่ไหมตะเกียบผมเดินเข้ามาผมไม่เจอผมเห็น
เป็นคู่
อย่ามาพูดเลยแกก็เป็นเหมือนฉันนี่แหละ
พี่ลี่
ฉันโหวตน้องพีด้วยอ่ะฝากน้องพีด้วยเป็น
คนโหวตผมสองคน
ทำไมผมว่าน้องพีเป็นวะ
ใช่เพราะว่าพี่ดีบอกว่าเองก็เห็น
ต้องพี่ดูแบบพอแพทเข้าห้องไปปุ๊บมี report
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เสียงของไหนวะ
นี่อะไรเสียงสองก็ที่ทำอยู่ในเสียงสองกำลังจะฆ่าแล้วพี่ฟู เอฟ เค โอ้ยรอคนตบตูม เธอ
เอ่อ
มันก็ชาร์จ
อันเนี้ย ตรงกลาง cafeteria เลย ซึ่งหนูมั่นใจว่าไม่ใช่พี่เจมส์แน่
ถูกต้องก็พี่
ใช่
แล้ว
ๆใช่เราอยู่ด้วยกัน
เป็นคนแก้ไฟ
ไม่ไม่พี่แค่
โอเค
คือกูรีบมารอกดไฟเพราะคิดว่าเอฟมันจะตกปุ่มทัน
What?
ก็เป็นทั้งคู่ใช่ไหม
พี่ไปโยนขี้ใส่คนอื่นได้เปล่า
ไม่เอ็งกดโหวตทำไมอ่ะ
พี่รีบเขาเดินมาสองคนผม
ไม่เอ็งต้องใจแข็งๆนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้
ด้วยนะ
ขายกันเอง
งงไปหมดเลย
งง
คือไม่ได้ขายปั่นนะไม่ขายกันจริงจัง
ไม่ไม่พอขายที่คนมัน
Sheriff มือใหม่ก็อย่างเงี้ยแต่ดูจริง
เฮ้ยเป็น
มีคนตบมือ บัน ไลน้อง
เดี๋ยวพี่ขวาบนเดี๋ยวนะมีพี่ฟุกกับพี่ลี่และใครอีกคนนึงวะ
พี่ยืนดาวน์โหลดไฟล์อยู่ตรง
พี่เบสครับ
พี่เบิร์ดอันนั้นพี่เบิร์ดพี่พี่ลี่พี่เบิร์ด
พี่อะไรนะ
พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดปาดเหรอ
ปาดหรือเปล่า
ไม่ผมเห็นพี่ลี่พี่ฟุกและอีกคนนึงใครผมเห็นแค่สามคนอะพี่
คือพี่
ไม่ไม่
พี่เป็นคนยืนดาวน์โหลดอยู่ขวาบนเลยน้องพี่พี่มาคนแรกแต่ว่า
พี่จำได้ไหมพี่ฟุกบอกว่า พี่ฟุกบอกว่าพี่ฟุกจะเป็น sheriff ที่ให้ดูไง
ต้องทวงคืนยุติธรรมไปป้อนหรอครับผม
เอาตรงเลยนะ
ไม่ใช่ข้างบน weapon พี่อยู่ตรงไอ้ที่ใกล้ๆที่ทิ้งขยะที่มันมีที่ดาวน์โหลด
อันนี้ที่ผมที่ผมหมายถึงข้างบน weapon พี่
ผมว่าพี่ฟุกเป็น sheriff แล้วฆ่าผิดแล้วก็ตายเองพี่ลี่
ใช่หรอ
ก็พี่ฟุกบอกว่านี่ดู sheriff ดู sheriff
แล้วเมื่อกี้
เซียนอะไรเงี้ย
ไม่ไม่หยุดคือผมอยู่ในเหตุการณ์คนเดียวทำไมทุกคนแบบว่าพูดเยอะกันไปหมดเลย
พี่พูดสิพี่พูดสิ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดปาดพี่เบิร์ดปาด
แสดงว่าคนที่พูดเนี่ยเขาพยายามถ่วงเวลา
ใช่
ไม่ได้ปาดฉันไม่ได้ปาด
ใช่พี่เบิร์ดปาด
พี่เบิร์ดไม่เคยปาดต้นเกมนะพี่
ใช่ใช่พี่เบิร์ดไม่ใช่สายต้นเกมนะครับ
เนี่ยสายต้นเกมคือ F นะจริงๆแล้วอ่ะ
อะไรก็เปลี่ยนไปได้
ฉันไม่ได้ปาดจริงๆฉันมาดาวน์โหลดไฟล์
ไม่ไม่ไปเดินเดินเดินคู่พี่คู่ไปกับน้องฟุกเลย
น้องฟุก
ไอ้คนนึงผมไม่เห็นพี่
พอไฟดับปุ๊บเห็นเงาสีเหลืองมาผ่านหน้าจอไปแล้วฟุกก็แตก
แค่เซนิสึหรือเปล่าพี่
ไม่ใช่ฉัน
พี่เบิร์ดจะบีบจมูก
นี่ผมโหวตน้องโหวตน้องเอฟไปแล้วไม่เป็นไร
ผมไม่
ฉันไม่ได้ปาดจริง
ถ้าพี่เบิร์ดอยากรอดโหวต F เลยพี่
ๆแล้วฉันก็ไม่ใช่ impostor
ไม่ต้องโหวต F F ไม่ได้เป็น
โหวต F เลยพี่พี่เบิร์ดจะได้รอด
เป็น sheriff หรือเปล่า
ใครมาโหวต F
จริงจริง
ไปด้วยกันจริง
จริงจริง
โดนได้ไงวะเนี่ย
เชื่อพี่ลี่
สรุปพี่เบิร์ดเป็นเหรอ
ใช่พี่เบิร์ดเป็นเป็น
พี่เบิร์ดไม่น่ามีทางต้น
คุณคือฆาตกร
ได้ไหมว่าพี่ฟุกแค่กดยิงผิดแล้วตายเอง
นั่นแหละ ถึงบอกว่าพี่ฟุกก็ต้องทำอย่างนั้น
โอ้พี่เขาเขียนจะโชว์ให้ดู
Rushing Generator ตาเอตัวเองพี่เป็นคนดูกล้องอันแน่น้องแพทให้ผมไปเป็นนี้ให้พี่ผมเป็นบริการให้อ่าฮ่า Come on Oh no Oh no Oh no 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 Oh no เธอเราจะดูกล้องเพื่อเป็นบริการให้ทำไมคนเยอะจังอะทำไมคนเยอะจังแปลกๆเฮ้ยใช่เหรอมีปะเนี่ยอุ้ยจะ double kill น้องแพ้เหมือนจะ double kill เลยเฮ้ยไปก่อนนะรีบเปิดไฟก่อนป๊อกป๊อกฮะ
Hello there.
ฮันแน่ไออุล เฮ้ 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 จัดเลยจัดเลยเอาเลย
อุ้ย เสร็จอยู่แล้ว
ผมเหมือนโดดท่อไหมพี่เต้แบบ
เฮ้ยเดี๋ยว
เหมือนเหมือนกายโดดท่อนี่เรื่องจริงหมดเลยแล้วกัน
อ้าวเหี้ยชิบหาย
ศพอยู่ที่ไหนเอฟไอเจม
ไอ ถามเลยไอห้องกล้องคนอยู่โคตรเยอะใครใครไปห้องกล้องคนสุดท้ายมั้ยน่ะ
ศพอยู่ตรงไหนหรอ
ขวาบน
ฮะ
ห้องกล้องคนสุดท้ายเป็น
คือคือไอห้องกล้องอ่ะคนแม่งเยอะมากก็คือมีคนอยู่ขวาบน
ห้องกล้องที่อยู่นาน เดี๋ยว
อั
นนี้ดีกว่า
บนอ่ะขวาบนไปห้องกล้องไปแล้วก็คือกูดูอยู่นานแล้ว
นับนับตามรุ่นเดี๋ยวนับตามรุ่นให้ว่าใครคือรุ่นหนึ่งเจม พี่เอกคือรุ่นหนึ่งผมคือรุ่นสองใช่คนที่อยู่ในห้องกล้องพี่เอกรุ่นหนึ่งผมรุ่นสองน้องแพทรุ่นสามแล้วก็เป็นพี่ลี่แล้วก็กายแล้วก็น้องพีมาทีหลังสุด
แต่ผมเล่นอยู่หน้ากล้องอยู่ตอนแรก
ไม่แต่แต่ว่า
ใช่ตอนไฟดับไม่ผมเข้าไฟเสร็จแล้วผมก็วิ่งมา
พี่เป็นคนซ่อมไฟกัน
ไม่ผมผมวิ่งมามามาห้องไฟ
อะไรอะไรซ่อมไฟเสร็จเมื่อกี้
มาห้องไฟไง
มันมันพูดติดขัดไงผมซ่อมไฟเสร็จอะไรเงี้ยมันก็มันชนพอดี
ไม่ผมบอกว่าตอนซ่อมไฟเสร็จคือถ้าส่งไฟแล้ว
คือถ้าศพอยู่ขวาบนน้องพีใกล้สุด ตอนแรกน้องพีกล้องในกล้องอยู่
ในกล้องใช่เห็นตั้งแต่ขวาเลย
ใช่ ผมเชื่อรุ่นหนึ่งผมพูดแค่นี้เพราะว่าผมเป็นบริการให้
รุ่นหนึ่งดูอยู่
ให้ความนับถือเป็นอย่างยิ่ง ห้อง security
เพราะว่าน้องพีไม่สืบด้วย
เออว่ะ
ก็จริงพี่ลีก็
ตอนเป็นคนที่สุดจ้าใช่
ชนะแล้วตอนนี้ชนะแล้วฟุกอาจจะไม่ได้ปาดผ่านฟุกอาจจะโดนปาดก็ได้
ผมเป็นคนปาดเองพี่ฟุกอะ
พี่เบิร์ดก็จบแล้ว
รุ่นหนึ่ง
อ้าว
โอ้ชิต
พี่เบิร์ดครับ
พี่ผมขอโทษ
ไม่ต้องพูด
พี่ฟุกฆ่าตัวตาย โคตรเกิด โคตรน้องเลย ผมว่าอีกคนนึงน้องแพทเว้ยเซนส์มันบอกอ่ะแปลกๆอ่ะเดินตามแบบ เดินตามตลอดเลยอ่ะ ผมว่านะผมว่า
เต้กำลังสงสัยในรุ่นพี่ใช่ไหม
ไม่พี่กำลังสงสัยไอ้ที่มีแอปเปิลเหมือนพี่เนี่ยแหละ
ทำไมมาสงสัยหนูอ่ะ
ไม่พี่พี่แค่รู้สึกแปลกๆเฉยๆแต่
ไม่ใช่
แต่พี่ไม่อะไร
ผมหมายถึงพี่ลี่พี่เอก
ใช่แต่
หนูเป็นคนแก้วออกซิเจนนะ
อ้าวโปเต้เรียกชื่อน้องแพทอ้าวโดน
ผมก็แก้วที่เจนบนเหมือนกันนะ
ต้องต้องต้องดูดีว่าเป็นพี่ลี่หรือพี่ที่มีหัวเป็นเชอรี่
คือผมอ่ะผมสแกนแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่พี่ลี่เอาเอาพี่เบิร์ดออกไปแล้ว
ไม่ไม่กายกายสแกนจริงเหรอทำไมครั้งหนึ่งครั้งสองเอ็มเหมือนดูแต่ครั้งสามมันแปลก
ๆก็ครั้งสามผมมาแกล้งเดินเพราะว่าผมเห็นพี่พยายามเดินให้ผมดูดเล่นอยู่แต่พี่ดูดไม่ได้เพราะไม่มี quest
หรือว่าศพนั้นน้องพี่อาจจะไม่ได้ฆ่าแต่เป็นเจมไปฆ่า
เมื่อกี้น้องแพทกำลังวิ่งตรงดิ่งเหมือนห้องกล้องหรือเปล่าอ่ะ
หนูอยากรู้ว่าใครอยู่เฉย
ๆไม่ได้
ไม่หนูจะไปเฝ้า
ผมเป็นคนกด reactor บน
หนูก็ยืนเฝ้าอยู่หน้ากล้องที่พี่อยู่กันเยอะๆ
จริงเพราะผมเชื่อว่าเป็นน้องแพทก็เป็น
หนูไม่ได้ฆ่าพี่หล่อนนะเนี้ย
อะไรนะพี่
น้องแพทเป็น
เป็นเป็นอะไรครับ
แล้วเมื่อกี้พี่ผมไม่ใช่หนู
อ้าวพี่ลี่พูดชื่อน้องแพทโดน
โดนพี่ลี่ทำไมทำอย่างนี้กับเพื่อน
เรียบร้อยพี่ลี่กล่าวชื่อน้องแพทออกมา
โดน
What the fuck
แป๊บนึงนะให้ผมเรียกชื่อใครได้บ้าง
เรียกชื่อพี่บาสพี่บาส
พี่บาส
พี่บาส
พี่บาสไม่อยู่พี่
ไม่ต้องพูด
ถ้าเปิดมาแล้วเจอน้องแพทอ่ะคือชัดผมโดนหมูล็อกเว้ยจ้าเอส เดี๋ยวทำไมกลายเป็นพี่ลี่วะ ไม่เหมือนผมโดนหมูล็อกจากพี่ลี่แบบแปลกๆ
ใจตัวเอง
ยังหลอนพี่เอกช่วยด้วยพี่เอกช่วยด้วย โคตรหลอนเฮ้ยพี่ไปไหนแล้วพี่ช่วยด้วย พี่ช่วยด้วย โอ้ยเอา quest พอดีเลย พี่ผมหลอนหลอนจัดหลอนจัด เฮ้ยผมหลอนจริงอุ้ย เห็นไหม เลิกหลอนแล้วก็อันนี้คือความจริงเว้ย โอเคชัด
แสดงว่า
โหวตเจมเลยพี่โหวตเจมเลย
เราโหวตพี่เบิร์ดไปที่เรา
คือผมขอโทษผมห้ามใจตัวเองไม่ได้
คือโหวตเจมได้เลยพี่ลี่อันนี้พี่พี่เจมเป็นคนปาดเลย
โหวต
โหวตเจมโหวตเจมหรือว่ากายได้
โหวตผม
โหวตจริง ตามมาเพื่อน อุ้ย เจมมึงไปฝั่งนู้น เจมกูบอกให้ไปแปะมึงไปฆ่าพี่ลี่ทำไมเนี่ย ฮะ เจม
คือจริงๆอ่ะกูเป็น sheriff กูยิงพี่ลี่ไป
ใช่เหรอ โอเคงั้นพี่ลี่ถูกแล้วโอเค เกมนี้จบแล้ว
คือจะมีใครมาเคลมว่าเป็น sheriff ไม่ได้ ผม <laughs> มีคนเอาคลิปมาแปะว่าพี่ฟุกฆ่าตัวตาย
ป้องกันตัวแต่โยกตัวด้วยนะ โยกตัวทำไม
โคตรตลกเลยอ่ะป้องกันตัวแล้วคือแม่งเป็นภาพที่แบบยิงตัวเอง
เฮ้ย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 ป้องกันตัวเข้ามาดิกูแตก
เดี๋ยวพี่ขวาบน
ป้องกันตัว
คือเมื่อกี้อ่ะผมเดินอ่ะผมสังเกต วิธีการเดินของพี่ลี่แล้วก็พี่เบิร์ดเป็นการ double kill แน่นอน แล้วหลังจากนั้นไฟเริ่มมืดดับเสียงเท้าพี่ลี่ยิ่งดังขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมก็เอามือจับไปที่ปืนของผมด้วยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะผมป้องกันตัวนะพี่ลี่ก็เดินเข้ามาหยุดผมก็ยิงแม่งเลยกูตายเอง
ป้องกันตัว
ผมแจ้งเลยมันเป็นการป้องกันตัว
โอเคงั้นงั้นงั้นไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดถ้าป้องกันตัวใช่ใช่
โอเคพี่เบิร์ดก็ซวยไปตอน
นะแบบตั้ม
เราก็งงว่าเอาใช่ป่า
ตายแล้ว แล้วพี่ลี่มั่นใจมากนะว่าพี่เบิร์ดเป็น
กับตาพี่ลี่มั่นใจเลยว่าพี่เบิร์ด
ป้องกันตัว
โอ้โหแม่งโคตรปั่นเลย
ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะครับทำการบ้านกินข้าวอาบน้ำนอน เย้ <laughs> ขอบคุณมากฮะ